ทุกคนรู้ไหมคะ มารยาทในการนั่งมีกี่ step ถ้าทุกคนยังไม่รู้ สามารถ save คลิปนี้ไว้ดูได้เลยค่ะ
มารยาทในการนั่งนะคะ มีทั้งหมด หก step นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดู step ที่หนึ่งกันเลยค่ะ
step ที่หนึ่งนะคะ ให้เราเลื่อนเก้าอี้ ออกมาแบบนี้นะคะ step ที่สองค่ะ ให้เราเดินเข้ามาหน้าเก้าอี้ของเราโดยเข้ามาทางซ้ายมือนะคะ step ที่สามค่ะ ให้เรารวบกระโปรงแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนเก้าอี้เข้ามาแบบนี้ step ที่สี่นะคะ ให้เรานั่งเศษสองส่วนสามของเก้าอี้ค่ะ step ที่ห้านะคะ ให้เรานั่งหลังตรงหรือนั่งตัวตรงนั่นเองค่ะ step สุดท้ายนะคะ เป็น step ที่หก ให้เรานะคะ วางมือบนโต๊ะแบบนี้ หรือจะวางบนตักของเราแบบนี้ก็ได้ค่ะ และนี่นะคะก็คือวิธีการนั่งที่ถูกวิธีและมีมารยาทนั่นเองค่ะ ในเมื่อทุกคนรู้วิธีกันแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ